ได้ก็เลยมาส่งมืออื่น ไปกลางวัน ก็กลับมานอนขอนแก่น
จัง
ละยามเว้นบ่าย 2เพื่อนคือมื้อนี่คือโกสุม
มันติดตกใส่หัวเจ้าของเลย
ไปฮอดมองรับไหม จากขอนแก่นไปฮอดโกสุม
โอ้โห
ซื่อๆอยู่บัดพอไปฮอดเลี้ยวรถเขาร้านเขาไม่หลับ
ดัง ดังไง
ป่านนี้
เย้เก่งมาก
ไปฮอดมันก็ได้ชั่วโมงหนึ่งอยู่ ป่านนี้ชั่วโมงครึ่งมันว่าล่ะ เขาขึ้นสองได้บ่าย 2มันบ่
หอมก่อนหอมก่อนนิดเดียวหอมยกก่อน เอ้ย เย้เก่งมากพี่บอยเก่งมาก
ได้ยินเสียงเพลงแม่น่ะ ฮึ เสียง ไห้เลยป่านนี้ไห้เลยจ้า
ใครมา
ใครมาลูกเว้ยเว้ยเว้ย
มามามาจ้าก่อน
เรียกก่อนเรียกพ่อมิตรกัน
จ้าก่อน
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
บอกว่าพี่ก่อนลูก
ถอดรองเท้า
บอกก่อนลูก
บอกเจ้าถอดรองเท้าเวิ้งเวิ้งเออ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 ไปถอดรองเท้าไปดึงมือเออเออดึงมือเออดึงมือเออเออเอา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 นั่นนั่นนั่นโอ้นั่งนั่งนั่งโอ้นั่งเอาทำยังไง
เอามามานั่งไปดิเออ
เอาคิดถึงคิดถึงกันไหม
อะยังยิงยาว
คิดถึงนี่กอดกันนี่กอดกัน
อะยังยิงยาวยังยิงยาว
เอ้ ย
โนโน
หอมหน่อย
เอาคิดถึงย่าไหมคิดถึงย่ากอดก่อน
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหอมแก้มหน่อย
เอามานี่มามา
เอาไหม เอาคิดถึงย่าไหมไปให้ย่ากอดก่อนย่ากอดก่อนเพิ่งมาแล้วเนี่ยโอ้โอ้โอ้คนเห็นโอ้
พี่เพชรขา กอดหน่อยกอดหน่อย
ไปบินบินไป่
ยาก็พูดไม่เก่งย่าก็เลยไม่ได้กอดดูนะ
ไปบินไป บินเราคนไหน
ดูจะให้ไป
ขอกอดหน่อย
โอ้
ขอกอดหน่อย
มานี่
ไปแล้ว
กอดย่าหน่อยกอดย่าหน่อยย่าคิดถึงย่า
มา
ออกทางเลย ย่าคิดถึงคิดถึงย่าคิดถึง
เพชรสวยสวัสดีค่ะ
ไง
สวยไหม
จะอย่างไรน้ำยาจะคอยเห็นสัญญาบ่าย
สวยไหม อันนี้คิ้วป้าสวย
ตลาดค่ะ
แม่ลูกเก็บใส่กระจาบอกมันแล้วมันเที่ยวออกเว้ย
มีอันเดียวด้วยป่านนี้ มีผีเสื้ออันเดียวด้วยป่านนี้
นี่กัน
ผู้ใดกินห่อนก็ไปนอนน้ำรถเด้อ
เอากัน
โอ๊ยว่าเป็นยัง
กอดแน่นๆกอดแน่นๆกอดคอแน่นๆกอดคอแน่นๆพี่ยังกอด
กอดคอก่อน กอดกอด กอดกอดกอด
นี่แอนคืออย่างไรเนาะ
โอ้
บิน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 
แม่ใครแม่ใครแม่ใคร กอดแม่ก่อนนะกอดแม่ก่อนนะ
ระวังระวัง
เดี๋ยว
อ๋อเนี่ยค่ะ
พอแล้วพอแล้วอันนี้เหรอ
พ่อพี่กอดพ่อพี่กอดแม่